คนสุดท้ายแล้วนะครับ ของเวทีในค่ำคืนวันนี้กับ Miss International Queen สองพันสิบเอ็ด สักครู่เดียวครับ
See you in the next break.
Number twenty Miss Cuba Miss Yuni Carey.
Miss Photogenic จะได้รับเงินสดพร้อมสายสะพายถ้วยรางวัลและ gift voucher จากประตูน้ำโพลีคลินิกนะคะ Miss Photogenic will receive a cash prize, a sash, a trophy, and a gift voucher from ประตูน้ำโพลีคลินิก Photogenic ก็
Miss Karin Fujikawa สมควรอยู่นะฮะ ตั้งแต่ลีลาเธอมา present ชุดนี้ก็
Yeah. I've we've been looking in the screen and I said, "Wow, she looks fantastic." Now the best evening gown ก็จะได้รับอะไรบ้างคะคุณอันคะ
ครับ The best evening gown will receive one thousand U S dollar a sash ทำการดีกว่านะครับ แต่ว่าขอเสียงปรบมือนะครับให้กับอีกทั้ง เจ็ด สาวงามผู้เข้าประกวดของเราเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านบนเวทีครั้งหนึ่ง ด้วยนะครับ
That war. If we could have love, peace in our heart, definitely we will achieve the progress of life in which it will bring from, from ourselves, from our heart, that will give us a happy life. Thank you.
Thank you, thank you. เขาบอกว่าอะไรนะคะ มีเวลา สามสิบ วินาทีค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดแซมมี่สามารถขอพรได้นะคะ อยากจะขอให้โลกนี้มีแต่สันติสุขและความสามัคคี เพราะว่าถ้าเรามีสันติสุขและความสามัคคี ทุกคนภายในโลกก็จะอยู่รวมกันได้อย่างสันติสุข ไม่ว่าเหตุผลใดก็แล้วแต่ อย่างเช่นเราเกิดเป็นสาวประเภทสอง เราสามารถอยู่ในสังคมได้ ถึงแม้เราจะเกิดเป็นเพศไหนยังไงก็แล้วแต่ เราสามารถที่จะอยู่บนผืนแผ่นดินนี้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วน้องแซมมี่ภูมิใจค่ะที่เกิดมาค่ะ Beautiful not only body, you have to be beautiful in your heart, in your mind, and most important, if you're nice people.
เชิญ คุณนลิสาพานุศักดิ์ค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท
Thank you.
Tiffany โชว์ Pattaya จำกัดนะคะ ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลแก่รองชนะเลิศอั อันดับที่สองค่ะเมื่อสักครู่นี้เราบอกรางวัลของผู้ชนะเลิศแล้วนะคะ
ครับเรามาดู
รางวัลอันดับที่หนึ่งล่ะคะ
ครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับจะได้รับเงินสด สองพัน เหรียญสหรัฐนะครับพร้อมกับสายสะพายถ้วยรางวัล Gift Voucher นะครับจากประตูน้ำโพลีคลินิกนะครับจากโรงพยาบาลแพทย์ผิวหนังอโศกและของรางวัลจาก จี เน็ต Miss International Queen สองพันสิบเอ็ด ของเราในปีนี้นะครับสาวงามจากประเทศไทยของเรานะครับเธอสวยจริงๆนะฮะ
น้องแซมมี่เนาะชื่อแบบเปล่งประกายจริงๆยอมรับเลยวันนี้ได้
ใช่แล้วนะครับ
Miss Beautiful Skin ด้วย Perfect Skin ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราต้องขอเรียนเชิญนะครับสำหรับสาวงาม